สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ เราก็มี ลิ้นมังกรนะคะ เป็นพืชในวงของลิ้นมังกรนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่รู้จักชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อฮานิไฮหรือเปล่านะคะ อันนี้ถ้าใครรู้ใครปลูกก็ มาบอกมาแนะนำกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูซิ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไปเจอในสวนคุณตามานะคะ ก็เลยเก็บ หน่อเข้ามาที่หลงเหลือหักหักผุผุนะคะ เอามาเก็บไว้นานนานมากๆเลยนะคะ ก้อนหินล้วนๆนะคะ ดินล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้เขาแตกหน่อมาบ้านไร่วังพยอมก็เลย อยากจะมาลองแยกเขาดูนะคะ ก็เลยมาลองรื้อดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีแยกได้หรือยังนะคะ นี่ค่ะ หน่อเขาดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหน่อดกแล้วก็สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ หน่อกำลังสวยกำลังน่ารักเลยนะคะ น่าจะแยกได้แล้วนะเนี่ยหน่อเนี้ย เดี๋ยวลองแยกดูสิคะ นี่ เขามีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมเคยเห็นในเพจเขานะคะ เขามีการขายกันเลยนะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ ก็ประมาณ สองสามร้อยก็มีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง ลองแยกหน่อเขาดูนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ ได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็มีรากหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีนะคะ ก็ตัดออกหมดเลยนะคะ ทั้งสอง ทั้งสองหน่อเลยนะคะ ก็ได้ เป็นนั้นว่าต้นนี้นะคะ ให้ลูกหน่อนะคะ แต่ก็ มัก เป็นใบที่เปราะมากๆเลยนะคะสำหรับพันธุ์นี้ โดนนิดโดนหน่อยก็ใบจะเปราะ แล้วก็มีตัวอะไรกินด้วยนะคะ ไม่เหมือนกับลิ้นมังกรที่ ที่ชื่อว่าหอกพระอินทร์นะคะ นี่ค่ะ สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลื้อกระถางนี้บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ รากเขาไม่ค่อยเดินหรือว่าบ้านไร่วังพยอมใช้ดินล้วนๆนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินเขาก็เลยแน่นแข็งงี้หรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่ากระถางนี้จะได้กี่หน่อ อันนี้บ้านไร่วังพยอมเอาไปตั้งไว้ใน ร่มมะขามเทศนะคะ ใบเขาก็จะมีร่วงลงมาในซอกใบนะคะทำให้ดูไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ตามซอกใบแบบนี้ต้องใช้น้ำฉีดนะคะ อันนี้หน่อไม่ดกนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ มีแค่สองหน่อเองนะคะนี่ค่ะ รื้อออกหมดแล้วนะคะ ก็ได้แค่สองหน่อเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดหน่อเขาเลยนะคะนี่ค่ะ คนรักต้นไม้เท่านั้นนะคะถึงจะรู้ ว่า ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดแต่ละใบมีคุณค่ากับคนปลูกมากๆนะคะ คนที่ไม่เคยปลูกต้นไม้ก็จะไม่รู้ หรือว่าคนที่ไม่รักต้นไม้ก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าการดูแลต้นไม้มันยากง่ายยังไงนะคะนี่ค่ะอันนี้คือต้นแม่นะคะ ใบไม่ค่อยสวยนะคะมีตัวอะไรกัดมั่งหักมั่งนะคะ ก็คือไม่ได้ดูแลนะคะและรากเขาก็ไม่ค่อยออกนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นลูกนี่รากออกดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่กระถางนะคะ ลิ้นมังกรนะคะ จะมีทั้งหมดเลยสองร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะแล้วก็มีรูปร่างที่ผิดแผกแตกต่างกันไปนะคะสวยงามมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะสำหรับ ลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ก็เรียกเป็นลิ้นมังกรแคระกันแล้วกันนะคะง่ายสะดวกดีนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็มาใส่ กระถางนะคะ ทุกครั้งนะคะที่มีการตัดแต่งนะคะ ต้องป้ายปูนทุกครั้งนะคะเพราะช่วงนี้ อากาศเริ่มชื้นนะคะ ลิ้นมังกรทุกสายพันธุ์นะคะเขาจะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ สามารถที่จะตั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกห้องแอร์ห้องทำงานได้หมดนะคะ เพื่อฟอกอากาศนะคะ เขาสามารถที่จะดูดซับกลิ่นต่างๆได้นะคะแล้วก็ฝุ่นละอองได้ด้วยนะคะสำหรับ ลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ก็ย้ำนะคะว่าทุกชนิดนะคะ เขาสามารถที่จะฟอกอากาศถ้าบ้านเราอับเราชื้นเราสามารถที่จะเอาเขาไปตั้งตามมุมห้องได้เลยนะคะ อันนี้ รับรองเลยนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าบ้านของบ้านไร่วังพยอมที่อ่างทองนั้นก็จะตั้งไว้ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะคะ เพื่อฟอกอากาศนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่ในทุ่งนามุมอับเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ขยายพันธุ์ออกมาเสร็จแล้วนะคะสองต้นนี้ก็คือต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นต้นลูกนะคะ ต้นลูกทั้งหมดเลยได้หก หกหน่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาที่เพจบ้านไร่วังพยอมได้นะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ